สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับหญิงนะคะในช่องคิวโคต้าค่ะ วันนี้หญิงจะพาทุกคนมาทำของเล่นนกค่ะ วันนี้เราจะทำเองแบบง่ายๆนะคะ อุปกรณ์มีลวดค่ะ อันนี้หญิงตัด ตัดขนาดตามที่เราต้องการเลยนะคะ เราอยากได้ขนาดไหน แล้วก็มีครีมตัดลวดที่ตัดตัด แล้วก็มีเชือกฝ้ายค่ะ เชือกฝ้าย ขนาดตามต้องการ แล้วก็มี ลูกปัดค่ะ มาทำกันเลยนะคะ ทำง่ายๆค่ะ นี่ค่ะ อ่า แล้วก็โค้งนิดนึงให้ลูกปัดไม่ไหล ไหลลงนะคะ จากนั้นเราก็ร้อยลูกปัดเข้าไปเลยค่ะ เราสามารถร้อย ตามที่ต้องการเลยนะคะ ถ้าหากอยากได้ ของเล่นแบบขนาดใหญ่หน่อยเราก็ใส่เยอะๆ ก็ จะได้เป็นชิงช้านะคะ มาทำชิงช้านกนะคะ อันนี้หญิงจะทำเป็นแบบกลมๆเลยนะคะ ร้อยเข้าไปเลยค่ะ ไม่ได้นับเลยนะคะว่ามีเท่าไหร่ก็อุ้ย หล่นไปแล้วค่ะ อืม ชึบชึบชึบนี่ แบบนี้มันก็จะไม่ไหลลงไปใช่ไหมคะ ถ้าหากเราไม่พับมันก็จะ ไหลแล้วก็หล่นลงไปค่ะ ก็ทำ ทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ ของหญิงก็จะทำไม่ใหญ่มากนะคะ ให้นกหงส์หยกค่ะ ถ้าคอกคาเทลหรือว่า กินชีค เราก็ทำใหญ่กว่านี้หน่อยก็ได้นะคะ อันนี้ไม่ได้วัดขนาดนะคะ ลูกปัดซื้อมาจำไม่ได้แล้วค่ะว่า กี่บาทซื้อมาจากแอป แอปหนึ่งนะคะ ไม่ ไม่แพงนะคะ เป็นลูกปัดไม้ ถ้าหากไม่มีลูกปัดไม้ก็ เป็นลูกปัดคริสตัลหรือว่าเป็นพลาสติกแบบนี้ก็ได้ ลูกปัดก็มีหลายขนาดให้เลือกค่ะ แล้วแต่เราเลยนะคะ มีขนาดเล็กขนาดกลาง ขนาดใหญ่ ก็ จากที่เคยเห็นน้อง นกเราเล่นนะคะ มันจะชอบแทะ อันนี้หมายถึงคอคาเทลนะคะ มันจะแทะค่ะ แทะนี่ แทะลูกปัดนี่แหละค่ะ แทะเล่นของเขานั่นแหละค่ะ ก็พังไป หลายอันแล้วค่ะ ได้ทำใหม่ค่ะ นี่ ของหญิงทำประมาณนี้ เมื่อได้แล้วเราก็ จัดทรงนิดหน่อย ดัดทรงนี่ แบบนี้ ทีนี้เราก็จะพับเข้าไปนะคะ หญิงหญิงจะทำแบบนี้ มองเห็นกันไหมคะ เห็นกันไหมคะ นี่ แบบนี้นะคะ ก็พับลงไป ปึ๊บ นี่ ก็พออยู่ได้นะคะ ทีนี้เราก็จะ มัด มัดตรงข้างบน ตรงข้างบนแบบนี้ มัดเข้าไปเลยค่ะ สอดเข้าไป อ่า เมื่อได้ขนาดนี้แล้วเราก็ใช้นี่เลยค่ะ ตัวช่วยของเรา ตัดลวด ดัดลวดนะคะ ถ้าเราทำแบบนี้เราก็ไม่ต้องซื้อแบบเป็นตะขอ เป็นตะขอก็ได้นะคะ ถ้าทำแบบนี้ เน้นประหยัดงบประมาณค่ะ อืม จัดทรงนิดหน่อย อืม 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 ดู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  อ่า ได้ประมาณหนึ่งแล้วนะคะ หญิงก็จะใช้เชือก เชือก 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 เชือกนะ ที่หญิงตัดไว้แล้วนะคะ มามัด มัดตรงนี้ เพราะว่านี่ค่ะ เห็นไหมคะ มันก็จะมีลวด มันก็จะทำให้นกเราเป็นอันตรายได้นะคะ หญิงก็จะเหลือชายไว้นิดหน่อย ให้เหมือนเป็นกับ คล้ายๆกับผู้ของเล่นแบบนี้นะคะ อ่า นกก็สามารถแทะแทะแทะได้เหมือนกัน แล้วก็พันเลยค่ะ พันรอบๆ รอบๆลวดของเรานะคะ ตึ๊ดตึ๊ด พันให้แน่นเลยนะคะ พันทับเข้าไปเลยนะคะ นี่ แบบนี้ เราก็จะไม่เห็นลวดนะคะ ปลายลวดมันก็จะไม่ไปทิ่มนกเรา พันเพื่อความปลอดภัยค่ะ พันมาข้างล่างด้วย เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้หญิงก็จะมัดตรงนี้นะคะ เหลือชายไว้ใช่ไหมคะ แบบนี้แบบนี้ทำแบบนี้นะคะ เมื่อพันเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำพู่ตรงนี้นะคะ ให้นกเราแทะ ทำแบบนี้เลยค่ะ ง่ายๆ ไม่ต้องทำอะไรให้ยุ่งยากเลยค่ะ อืม ขนาดประมาณนี้ให้มันเท่าๆกัน อันนี้ก็ อ๋อ พอดีเลย มัด เห็นไหมคะ เชือกตัวนี้หญิงก็จะมัด แล้วก็ดึงเลยค่ะ ดึงเลยค่ะ จากนั้นเสร็จมัดเสร็จแล้วเราก็ดึงลงมา ทำการตัด อืม ตรงนี้ ก็ฉีกฉีก อืม ฉีกฉีกออกมา นี่ก็จะได้นี่ค่ะเรียบร้อย แล้วก็ดัดนิดหน่อย ให้ได้ตามที่เราต้องการ ตรงนี้เวลาที่นก ขึ้นไปตรงนี้ใช่ไหมคะ มันก็จะฟีบเล่นตรงนี้ได้ อ้า น่ารักค่ะ แล้วก็เราไม่มี เราไม่มีตะขอใช่ไหมคะ หรือว่าเพื่อนๆมีตะขอก็ใส่ตรงนี้เพิ่มก็ได้ ถ้า ถ้าประหยัดหน่อยมันยิงยิงก็จะ มัดเชือกเลยค่ะ แล้วก็ไปมัดใส่กับกรง แบบนี้นะคะ สอดมาแล้วก็ สอดมาแบบนี้ ทะเดม เรียบร้อยค่ะ ง่ายใช่ไหมคะ ลองไปทำกันนะคะเพื่อนๆให้นกของเราเล่นกันค่ะ ง่ายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ นี่ค่ะ เป็นไงบ้างลูก โอ้ย กาแฟทดสอบ อู้สบายเลยแม่ <laughs> ลมกำลังเย็นสบายเลยค่ะ พรีเซนเตอร์ของเราก็กำลังเพลิน โอ้โห ลมเย็นสบายเลยครับ กาแฟสบายมากเลย โอ้ พอดี cockatiel ก็ได้นะคะเนี่ย แล้วเจอกันใหม่นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ